แล้วเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปเรื่องราวของขั้วฟ้ากับปินให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันจากซีรีส์ Star Sky แล้วแต่ดาวขั้วฟ้าของผมโดยคลิปวิดีโอนี้นะครับเรนก็จะมีการอ้างอิงจากหนังสือนิยายขั้วฟ้าของผมแต่งโดยพีพีนะครับตีพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท B2S จริงๆแล้วนะครับเวอร์ชันของหนังสือนิยายเนี่ยเลยนะก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับแบบจัดเต็มมากๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยวเรนก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างกับทุกคนเนี่ยได้ดูกันเนาะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเรนก็จะมาสรุปจริงๆครับว่าเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็กลางๆเรื่องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกว่าที่จะมารักกันเนี่ยเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างแล้วก็ตอนจบนั่นเอง เรื่องนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงความรักต่างวัยครับที่แต่ละคนน่ะก็โดดเด่นด้วยกันทั้งคู่และโลกเนี่ยได้โคจรให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกันพระเอกของเรานะครับจะชื่อว่าขั้วฟ้าเนาะเป็นผู้ชายวัย 29 ปีครับเข้ามาเป็นหมอแล้วก็หล่อมีเสน่ห์มากๆและเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆนะครับก็คือไม่ได้จริงจังกับความรักก็คือมีความสัมพันธ์แบบ one night stand เพราะว่าเขารู้สึกไม่ได้โหยหากับความรักในลักษณะประมาณนั้นแบบมากมายอะครับชีวิตของเขาเนี่ยแค่การแบบได้รักน้องชายดูแลน้องชายอะมันก็มีความสุขมากๆแล้วและเขาก็เป็นผู้ชายปกติทั่วไปนะครับที่แบบลงในแสงสีในกรุงเทพต่างๆนะครับก็เลยวันนั้นไป hang out กับเพื่อนๆนี่แหละแล้วก็แบบเมากันนะครับก็คือประสบอุบัติเหตุแต่ว่าไม่มีใครนะครับที่ได้รับบาดเจ็บอะไรขนาดนั้นแต่เนื่องจากเมาแล้วขับนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยให้เขาอะไปบำเพ็ญประโยชน์นะครับก็คือไปเป็นหมออาสาอยู่ที่บนดอยนั่นเองนั่นแหละครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับนายเอกของเรานายเอกของเรานะครับจะชื่อว่าปินหรือว่าเจ้าชายเนาะเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆอายุ 19 ปีนะครับแล้วก็อยู่กรุงเทพนี่แหละก็คือยังเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงปิดเทอมนะเขาก็อยากจะหาอะไรทำก็เลยไปเป็นครูอาสาอยู่ที่บนดอยนั่นเองและนั่นแหละครับก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกันนะครับการเจอกันครั้งแรกเนี่ยพระเอกก็คือตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แบบแรกเจอเลยนะครับเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบน่ารักมากนิสัยดีมากๆเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจนิสัยดีต่างๆอะไรเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนแบบเฮ้ยคนเนี่ยอยากได้อะก็คือลุกหนักมากนะคะแบบเข้าหาตั้งแต่แรกเจอเลยทุกคนหลังจากนั้นก็คือไปหาเขาบ่อยมากๆนะคะไปนอนกับเขาต่างๆคือความสัมพันธ์นะตอนนั้นอ่ะมันไม่มีชื่อเรียกนะครับแต่ว่ารวดเร็วมากทุกคนก็คือแบบมีการแบบจูบแล้วมีการอ่อยต่างๆกันแล้วอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาก็กลับมาที่กรุงเทพนะครับเนื่องจากมาทำธุระต่างๆอะไรเงี้ยคือช่วงเวลาที่แบบไม่ได้เจอกันเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยแบบคิดถึงคนคนนี้มากๆคิดถึงมากจนแบบเฮ้ยต้องกลับไปหาแล้วอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นก็เลยแบบเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นครับก็คือเริ่มที่จะแบบเข้าหานายเอกแบบหนักขึ้นแบบมากมายนะครับแบบเฮ้ยต้องการคนนี้แหละคนนี้แหละแบบจริงจังมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบอกรักอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยเดินไปในทิศทางที่แบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากแบบก็คือรักกันนั่นแหละแบบคนข้างนอกก็คงจะแบบเข้าใจว่าสองคนนี้แบบจริงจังแล้วก็รักกันแต่ก็ไม่ได้มีการบอกรักอะไรกันเกิดขึ้นนะครับผลสุดท้ายนะครับวันหนึ่งเนี่ยนายเอกของเราก็คือป่วยหนักมากๆนะครับแล้วก็ต้องมารักษาตัวที่กรุงเทพครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนเป็นการจากลาครับทุกคนเพราะว่านายเอกก็คือไม่รู้ว่าเฮ้ยจะได้เจอกันอีกไหมต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยผลสุดท้ายก็บอกรักเขาไปนะครับพระเอกก็บอกรักเหมือนกันก็คือรักกันนั่นแหละผลสุดท้ายนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยนะครับเนื่องจากคือช่วงเวลาที่อยู่บนดอยอะครับพวกเขาก็เหมือนโฟกัสชีวิตของความเป็นจริงจริงๆอะค่ะไม่ได้แบบโซเชียลอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีการขอเบอร์กันแล้วก็ไม่ได้ถามแบบ background ของแต่ละคนมากมายอะค่ะมันเหมือนความรักของพวกเขามันแบบเป็นไปตามปัจจุบันที่เป็นอยู่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแบบแค่รักกันแค่นั้นก็พอแต่พอมาอยู่กรุงเทพนะครับยอมรับเลยว่าเวลาที่ไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตเป็นยังไงบ้างเฮ้ยพวกเขาก็แบบโหยหากันมากๆนะครับแต่แล้วทุกคนคนเราเนี่ยเกิดมาคู่กันนะครับก็คือยังไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วแหละผลสุดท้ายนะคะแบบเส้นผมบังภูเขามากๆน้องชายของพระเอกนะครับก็คือเป็นเพื่อนสนิทกับนายเอกอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับการกลับมาเจอกันครั้งนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มแบบชัดเจนกันมากขึ้นไม่มีการขอกันเป็นแฟนนะครับแต่ว่าเลื่อนสถานะไปเป็นคู่มั่นเลยนั่นเองครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆแล้วก็ชัดเจนมากๆหลังจากที่เคยรู้ใจตัวเองหลังจากที่แบบอยากจะจริงจังกับความรักอะไรเงี้ยผลสุดท้ายก็เลยโอเคนะครับไปหาครอบครัวของนายเอกนะครับแล้วก็แบบสารภาพต่างๆอะไรเงี้ยครับผลสุดท้ายก็คือรักกันเนาะเป็นความรักที่แบบสวยงามมากๆถึงแม้ว่าคู่นี้นะครับจะเดินทางเร็วต่างๆแต่ว่าระหว่างทางครับพวกเขาเนี่ยก็แสดงความจริงใจต่อกันในแบบของพวกเขานั่นเองครับจบลงได้อย่าง happy เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เนยได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่าคู่เนี้ยเป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็หวานมากๆมันจะมีความแบบชวนเขินชวนจิ้นต่างๆแบบมากมายนะครับแล้วก็จะมีความเซ็กซี่โรแมนติกแบบเกิดขึ้นในเรื่องหวือหวามากๆนะครับแล้วก็หวานเลี่ยนสุดๆไปเลยนะครับใครที่แบบชอบเรื่องราวประมาณนี้นะครับเรื่องนี้ก็คือไม่ควรพลาดเลยเนาะซึ่งเวอร์ชันของซีรีส์นะครับก็คือยังไม่ได้มีข้อมูลที่แบบอัปเดตแน่ชัดนะครับว่าออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงบ้างถ้าเกิดเลยนะครับทราบความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกทีนึงละกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย